ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้องครับ <coughs> สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ใต้บรรยากาศสบายสบายครับ นี่เอางัวมากินหญ้าฟังสาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ทางเพิ่งกับแปลนเบิดแล้วทางหน้าคอกกันเลย นี่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยโคนทองสร้างอ่างลึกทองอ่างลางครับ ทอง4-5 เดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเลยครับ ความสูง130บวกลบครับแข้งขาดีเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ ลูกตัวที่สองตัวที่สามต่อไปครับนี่นมไข่ไข่ขัดขัดนี่ติ้งหน่อยๆจะเป็นกระขวด <laughs> ที่เขาเบียครับ หูดิ กินยาดีดิ นอนก็เตือนก็ลูกดิ เอาไปไว้แล้วพี่น้องเด้อ ขายเถิกๆเอาลดราคา ครับ 14,900ครับส่งให้ฟรี ตัวอีสานครับนี่ ครับมีโทรมาอยู่ดอกครับโทรมาหลายอยู่ครับว่าท่านใดจังหวะว่าท่านใดราคากันเนี่ยทั้งไก่เนี่ยครับ คือ ผมส่งให้ฟรีนะครับนั่นแหละ ครับ นี่เอาพี่น้องเบิ้งครับ คอขาดีเล็บดี เป็นลูกสาวครับ สาวก็บ่อยากอยู่นำแม่ปานใดหรอก สาว5-6 เดือน ครับถือว่าได้นะครับน้ำนมดี นี่ ครับ มีห้อยเป็นอยู่ครับ แต่ว่าหายแล้วเด้อครับ จุดดำแล้วครับพี่น้อง นี่บอกกัน เรามองคอขาข้างซ้ายครับ ห้อยถึงลวดน้ำบาดอยู่ครับ แต่ว่าบ่เปียงหรอกครับ นี่ 14,900ครับ ครับมีอย่างเขาสิบอกกันเด้อครับ นั่นแหละแต่ว่าผมว่ามันบ่เปียงครับมันหายบ่มีหยังนี่เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง นี่มันดำมันจับเจ็ดไปแล้วดิครับ นี่ ก็บ่แม่นเป็นหลายดิครับ เป็นจุดเป็นจุดซื่อๆครับ นี่14,900สุดคุ้มครับซื้อสองได้สามครับพี่น้อง รับประกันทองเด้อครับ ครับ นั่นแหละผมว่าสุดคุ้มนะ มันสิตีแยกก็แม่ก็ได้เด้อครับ แม่12,500คันลูก5,000ครับ ลูกก็ส่งให้ได้ครับ นี่ ขอแต่ว่ามันมีหมูอยู่ในคอกเอาไปปล่อยใส่หมูเอาไปน้ำหมูกับเริ่มมือหนึ่งสองมือก็เริ่มพี่น้อง พอมันก็พ่ออยากได้อยู่เบิ่งแล้วพุ่นนะ ถือว่าได้ดีครับ มีบือมีเรื่องดีครับหน่อยๆอะบือเรื่องยอดต้นดีดีครับ ไทยกลางครับพี่น้องเด้อเบิ่งคักๆได้เครื่องดำแดงเครื่องอมเด้อครับพี่น้อง ว่าเพียงหรอครับเลี้ยงเอาเนี่ยหนังมันล่ะทุกมื้อนี่ครับ ทับโค้มโตบามันแดงน้ำบานเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ที่ว่ามันได้อยู่นะน้ำนมดีครับพี่น้องเด้อ นี่ เอา ถ่ายหลายคลิปแล้วครับ เบิ่งกัน แต่มัน มีหมู่ว่าสิมาเบิ่งอยู่มื้อแลงเนี่ยครับ หมู่ใกล้บ้านกันนี่แหละ แต่มันได้ขายเลยเนี่ยก็คือขายไปเลยก็สิบ่ได้ปล่อยคลิปมื้อเช้าครับพี่น้องเด้อ แต่ยังอยู่ยังสิปล่อยคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อเช้าอีกครับ แต่เก่าก็ นั่นแหละ ขายอยู่กับบ้านได้เฮาก็บ่ได้แล่นไปเสียน้ำมันกับพี่น้องเด้อ บอกกันตรงๆซั่นล่ะครับ ได้ส่ำใดก็เอาครับ นั่นล่ะบ่ได้ล่าครับ ขายนำบ้านได้ ครับไปทางไกลหลายมันก็บ่เหลือพี่น้องเอ้ยน้ำมันกินเบิดครับ นี่เบิ่งน้ำเมียกเด้อครับน้ำเมียกห้างเถิง น้ำเมียกขุ่นๆเหลียงๆครับพี่น้องเด้อ รับประกันครับรับประกันคือรับประกันครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมโค้มตัวน้ำบานนี่บ่พลาดหรอกครับงัวมื้อนี้ปีละลูกพี่น้อง มันบ่เสียเวลาดอก มันบ่ลูกว่าห่างมันดอก 14,900สุดคุ้มครับซื้อ2ได้3ครับพี่น้องเด้อ ครับ ทุนมาหลายก็แยกเอาลูกเอาแม่ก็ได้แต่ว่าผมก็อยากให้มันไปนำกันล่ะกันบ่จำเป็นผมก็บ่อยากแยกหรอก ครับเดี๋ยวต้นทราบ แยกไว้นี่ก็สิฮ้นสิห้องธรรมดา น้ำนมมันน้ำนมดีเลยครับนมที่ดีเลยครับครับเลยหัวนม ที่จริงหน่อยๆสำเร็จข้าวโพด เอาถ่ายหลายคลิปเราก็สิบ่ยาวนะพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับถ่ายสดๆบ่ได้ใส่ไมค์ บรรยากาศสบายๆครับยามแลง นี่แหละแก่ตัว4-5 โมงแลงครับเตียงธรรมชาติ บ่ได้เข้าพรรษาดอก หมู่มาหานี่ก็สิเอาจักขวดนี้บ่ล่ะครับพี่น้องเด้ ได้ซื้อขายงัวนี่ก็ได้ ครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งเล่นไปเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อมากระจังโทรหา ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ผม <coughs> เบิ่งรายละเอียดรถกันเลยครับ ขายงัวแล้วก็สิมาเปิดราคารถนำครับ นี่บ่ค่อยได้ใช้พี่น้องเอ้ยจอดไว้ ครับ ว่าไปตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อเคปโลเล็ก ปี2004 2005แล้วครับ ออก แรกๆพร้อมกันก็ดีแม็กรุ่นแรกเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเลยครับ เครื่องก็ถือว่าดีเด้อครับโอเคอยู่ครับ แบตเสื่อมผมถอดออก บ่ใครได้ใช้พี่น้องจอดอยู่เกือบปีแล้วนี่ แต่ว่ากันมีน้ำมันมีแบตก็ แล่นรอบโลกเลยครับ ถือว่าได้สตาร์ทติดตึมพี่น้องเด้อ นี่ ทะเบียนก็ ขาดบ่ทันพอปีนะก็เลยปี67ขาด 7-8 เดือนเนี่ยผมขี่ข้านไปต่อผมบ่ได้ใส่นะ เมื่อกี้ก็เอาแลนคันนี้แหละครับส่งว่า นี่แต่พอท่านได้รถคันใหม่มาอันนี้มีคันใหม่เราก็ใส่คันใหม่ ว่าไปตามสภาพแล้วครับนี่ ถอดหลังคาออกแล้วครับแม็กไรเดอร์มีแล้วพุ่นครับใต้เฮียนหน่อยพุ่น ก็สิเอาไปล้างมาได้ก็บ่ได้ล้างแค่นี้ครับ ยางล้อครบพี่น้องเด้อ ยางอะไรมี นี่แหละ เปิดราคาไว้ 65,000เด้อครับนี่ ยางมี ยางหัวผมเลยถอดออก 65,000เด้อครับ ทะเบียนก็มี เล่มมีครับขันอยากได้มีบัตรครับนี่ ครับคุยกันครับ ต่อทะเบียนให้ก็ได้ ท่านพ่อปีหรอกนี่บ่ เบิ่งข้างในข้างไหน บ่ข้างซ้ายนี่ดีข้างขวาเนี่ย ขาดอยู่ครับ ขึ้นดู ครับ ครับการอายุการใช้งานครับก็คือว่านั่นแหละครับ ปกติก็คนละปี 48 49ครับพี่น้องเนี่ย รถรุ่นนี้ นี่ฝาท้ายมันบ่มีแล้วครับ พอตะกี้ผมก็ใส่ขอกแหลดงัวก็เอาฝาท้ายออกเลยครับ อันสิเสริมเติมแต่งเอาได้ครับแล่นน้ำ หน้าน้ำหัวน้ำสวนสบายพี่น้องเอ้ย ก็แล่นรอบบ้านเฮานี่ เอาตามนี้แหละครับว่าตามสภาพ 65,000ครับพี่น้องสนใจก็ มาเบิ่งครับ นี่ ว่าไปตามสภาพครับพี่น้อง มันบ่มีรถคันขาวเนี่ยผมก็เอาคันเนี่ยแล่นงัวครับ ผมก็ลุยมาเบิดแล้วครับเชียงใหม่เชียงราย ไล่ทั่วประเทศครับ พะเยาเรียนพันเดคำก็ได้เบิดไปขวดน้อยนึงครับ ขนาดกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอดบ่ได้หรอก ธรรมชาติสำคัญกับกินกาแฟล่ะ นี่ครับ สตาร์ทติดตึมว่าถ้ามีน้ำมันครับพี่น้องคันสิมาแล่นใกล้ๆรอร้อยเอ็ดสารคามเนาะไปตลาดงัวนี่ครับพ่อค้างัวด้วยครับ ผมว่ามันสบายสบายเลย พอผมไปส่งมาเบิดแล้วอุดรหนองคายบึงกาฬ น้ำเย็นก็ไปมาร้อยเที่ยพันเที่ยแล้วครับ นี่ เอา สนใจก็ คุยกันได้ครับพี่น้องเด้อ ผมว่ามันใครก็ขี่มอไซค์อยู่นะฝนตกบ่เปียกไหม นั่นแหละ มันบ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ครับผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ